โอ้เห็นงานจนค่ำจนมืดเลยพี่น้องนายจ้างมันสั่งเอาให้มันแล้วครับผมนะครับ ต้องเอาให้มันแล้วเพิ่น โอ้บ่แล้วบ่ได้เลยพี่น้อง ย่านแล้วทุ่มกว่าสองทุ่มหมดแล้วครับนะ นะครับ จนมืดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ นายจ้างว่าเอาให้มันแล้วเด้อซั่นได้โอจากสมองก็เฮ็ดรถเพิ่นว่า นะครับ อืม หญ้ามันหลายเนาะมันเลยเฮ็ดซ่าเนี่ย นะครับ โอ้ สวัสดีครับทุกคนเบ้าดอกคนเผยครับพี่น้อง วันนี้ก็มาลกงานมะเขือเทศครับผมนะครับลกงานมะเขือเทศ แล้วก็พันหญ้ามะเขือเทศเลยพี่น้องเอ้ย นะครับผม โอ้คุณนะครับหญ้าหลายหลาย โอ้หญ้าหลายพูดโคพี่น้องเลย นะครับ แรงงานไทย แรงงานเกษตรในอิสราเอลพี่น้อง ถอนหญ้า ถอนหญ้าแล้วก็พันหญ้ามะเขือเทศครับผมนะครับพวกแหนงที่ออกหมดเลยพี่น้อง โอ้ หญ้างามกว่ามะเขือเทศพี่น้องนี่ นะครับ เฮ็ดจังซี่เราแบบ พันยอดไปนะครับพันขึ้นตามเสียกนะครับผมข้ามมะเขือเทศ นี่พี่น้อง เบิ่งกันเด้อครับผมไปเฮ็ดงานในอิสราเอลเลยครับ นะครับ สวนมะเขือเทศ โอ้ หญ้างามเอาเที่ยวว่ะ โอ้เมียพี่น้องเลยลกหญ้ามือกันเลย นะครับ ส่วนที่ได้เงินเขาแต่ละบาท แรงงานไทยเขาก็เลย สู้ชีวิตในอิสราเอลครับผมเพื่อครอบเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัวครับผมนะครับ เฮ็ดงานสวนมะเขือเทศพี่น้องเลย เมื่อใด เมื่อใดสวนมะเขือเทศหญ้าหลายในโอ้ลกหญ้าในเมียอะไรพี่น้อง นะครับ พันในพร้อมมันนะ ถอนปันถอนหญ้ามันถอนหญ้าไว้อยู่บ้านเขาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เงี้ยเด้หญ้าหกไปกันเลย ตัวอีได้แต่ละล่องพี่น้อง นี่ครับ ถอนหญ้าแล้วก็นี่แหนงมะเขือเทศพร้อม เห็นไหมน้องแหนงมันเอาทิ่มหมดเลยครับ ให้มันเหลือแต่ เหลือแต่ต้นหลักครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งเอา มันไปมันใช้ชีวิตในอิสราเอลกันเลยเฮ็ดงานเกษตรกันเลยพี่น้อง โอ้ สวยที่ได้เงินเขาแต่ละบาทพี่น้องเลย นะครับ โอ้มีอะไรพี่น้องมีอะไร นะครับ เขียเทศปลูกไม้พี่น้องเลย นะครับเบิ่งเอา
เปิดแมวเข้าไปเนาะแมวม่วงนะแมวแตกเงาลูกขึ้นมาไล่แมวบ่ถึง
โอ้
ส่วน
ปานเอาหญ้าอ้อยให้หญ้ามันอยู่บ้านเขาได้นะ
มันทำมาลำไล่แมว
ครับผม โอ้ ล่าสุดที่ได้เงินเขาก็เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถพุ่น
ทำมาไล่แมวเนาะ
ลกหญ้าแล้วก็พันยอดเขือเทศให้มันขึ้นตามข้างพร้อม ครับ มาพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับผม โอ้หญ้าหลายบ่หัวนะ ได้สุบ ได้จกหากกันเลยวะลกบ่ไหวอ่ะ อ่า นอกเกิดพูดเกิดพูดเอาหญ้าเนาะ พูดนะ
หลาย
โอ้เบิ่งพี่น้องเกิดหลายพูดหลายพูจนได้เอาจกแถว ถอนบ่ไหว นะครับเบิ่งรถพุ่นนะร่องมันอ่า นี่หัวหน้าเราจนข้านถอนแล้วนี่ นะครับ โอ้ถอนหญ้าเบิดเมื่อนบ่หัวหน้า
เบิดมือมันนี่
โอ้โห เมล่าแหละ
เหนื่อยดิ
เนาะ โอ้ พูดหน่อยพี่น้องเบิ่งรถหญ้าจากหลายบ่หลายพูดพู ไง โอ้บ่เคยเกิดหลายมันนี่เนาะหญ้าเนาะป้าเขียเทศเนาะพี่น้องโชคดีแต่ละร่อง พูดนะเบิ่งรถ โอ้ลูกหญ้าบ่เขียเทศได้ครับนะเกิดหลายพวกสวนเลย พากันเฮ็ดเบิดมือเลยช่วยกันได้แต่ร่องเว้ยพี่น้องเอ้ยมีอะไร นี่ครับ โอ้เบิ่งหน้าแล้วนั่นหน้าดำคำเครียดเลยหญ้าเกิดหลาย <laughs> โอ้ ลูกหญ้าแล้วก็พันยอดบักเขือเทศพร้อมมันเนี่ย พูดนะ อืม ตัวที่ได้เงินเขาแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย มีอะไร สู่เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อครอบครัว เนาะหัวหน้า อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อไผเพียงงานเกษตรในอิสราเอลกันเลย เนี่ยครับ โอ้ พูดนะอันนี้อันนี้ลูกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้ลูกแล้วพันแล้วเป็นสิละครับผม เนี่ย หาจังคุณนะครับ โอ้เห็ดมา ใกล้ขี้เลี้ยวแล้วพี่น้องสวนนี้ก็เลย เนี่ยครับผม เนี่ยครับ โอ้ หลายพูดพูเมล่าเลย พูดนะเบื้องรถ แต่ละร่องเนี่ยนะ ลกหญ้าออกนะครับ จากหลายบ่หลาย โอ้พี่น้องเอ้ยมีอะไรเด้ มันเกิดหลายโพดหญ้ากันเลยพูดนะ โอ้เบิ่งเอาพี่น้องงามก็บักเขียเทศ บักเขียเทศแต่ละร่อง มีล่าเลย โอ้ เกิดหลายพูดพูดเออ โอ้ พี่น้องพี่น้องมันจะเลี้ยวบ่เนี่ยมื้อนี้นะ ไม่ให้นางข้างหน้านะ ให้นาง
อู้ไอ้ดินี่
เออ
ว่ากล้องเขาด้วยนี่
นะครับ โอ้คุณพี่น้องนะ โอ้หกพูดผู โอ้ยตะละล่อง โอ้หลายแค่หลายว่าพี่น้องเลย นะครับ โอ้ย เมียพี่น้องเมีย เขาแกบอกว่าเอาให้แล้วครับส่วนนี้ครับ เพิ่นว่าให้แล้ว ไปคิดได้แล้วให้นายจ้างเขาเจ้าแล้วครับพี่น้องเลย โอ้เมียก็ได้อดสลาเลยพี่น้องสงสัยได้เลิกเขาทุ่มนึงหมดแล้วครับผมมื้อนี้แต่ที่แล้วปลาเพิ่น นะครับ โอ้ยมันลงหญ้าซอยนะพี่น้องเอ้ย หกพูดฟูนะครับ ข้าวดอกมันเผือกกับเมียล่าแล้วครับเบิดมือแล้วมัน ตัวนี้ตะละล่องตะละล่องพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ลงแล้วครับพันในพร้อมมานะ หญ้ามันหลายพี่น้องนะครับพูดนะ ลูกแป๊บเดียวเต็มกำมือแล้วเนาะ โอ้โห ตอนเพิ่นปลูกไม้นั้นมันฝนตกห้ำเลยพี่น้องฝนตกแล้วนี่มันหญ้ามันเลยเกิดหลาย ถ้าฝนบ่ตกนี่มันจะบ่หลายนี่นะครับผมหญ้านะครับ เพราะว่าอยู่ภาคใต้อิสราเอลก็ ฝนบ่ค่อยดีปานใดครับผม ปีนี้มันฝนดีเดี๋ยวนะ นี่ครับลงออกแล้วก็นี่แหนงมะเขือเทศแล้วก็จังพันมันนะครับ นะครับ แหนงมะเขือเทศก็ยาวด้วยเนี่ย โอ้สวยเลยตะล่อง นะครับผมพูดนะแหนงมันแหนงมะเขือเทศด้วยนะ เอาออกเบิด แหนงเลยพี่น้อง เอาไว้แต่ยอดหลักครับผมเพราะว่ามันกี่ขึ้นต้นสูงประมาณสามเมตรเลยพี่น้อง ถ้าเขาบ่อแหนงออกนี่มันมันกี่ต้นมาสูงเลยพี่น้องมะเขือเทศนะนะครับ เราต้องเอาออกให้มันเหลือแต่ยอดหลักครับผม นะครับ เดี๋ยวยอดหลักแล้วเขาก็พันมัน พันขึ้นตามเสียกเลยครับผม โอ้เบิ่งอะไรเด้อเลยงานสวนมะเขือเทศกันเลย นี่ครับ โอ้ หลายพูดพูดเลย เพื่อที่ได้เงินเขาแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดงานเกษตร อีซิล คือบ้านเขาละเอาหญ้าให้โอ้ยให้มันพี่น้อง นะครับ ลูกหญ้าแล้วก็รีแหนงมะเขือเทศออกเบิด มันเหลือแต่ยอดหลัก นะครับ มันเหลือแต่ยอดหลักเราก็ต้องพัน มันจังมะเขือเทศจังกินหน่วยใหญ่พี่น้องถ้าเฮาไว้หลายแหนงหลายมันมะเขือเทศมันอยู่หน่วยบ่ใหญ่ นะครับผม โอ้ย ถ้าสวนเหลวมีหญ้าใครอยู่พันเอาพันเอาดูพี่น้องเอ้ย ถ้ามันหญ้าหลายหลายเขาก็บ่ไหวเมียกันแรงงานไทยเขาก็เลย
ยกซับปีกอยู่หนึ่งพี่
นะครับ
เขามีโป้แล้ว โอ้ใครแน่ไม่ด่าทัน
โอ้ย
ทั้งขาดคือติด
นะครับผม โอ้ย ส่วนใดหญ้าหลายก็มีเพื่อนพี่น้องเลยแรงงานไทยเขาก็เลย ถ้าส่วนในหญ้าปลายกับพันเอาพันเอาเลยแล้วครับผมพันยอดเอาเลยนะครับ โอ้เมลาพี่น้องเมลา มาครับมาถอนยางกันครับพี่น้อง